Top ห้า นักชกดาวเด่นประจำ ONE Championship นะครับนี่เป็นการคัดเลือกจากรายการ ONE Championship ห้า นักกีฬาที่เป็นดาวเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัดเลือกโดยใช้เกณฑ์นักกีฬาที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักได้อย่างโด่งดังและก็โดดเด่นขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ห้า อันดับเริ่มต้นนะครับอันดับที่ห้า อเล็กซิส นิโคลัสครับนักสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งอเล็กซิสครับเป็นอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวทครับสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนักชกจากฝรั่งเศสวัย ยี่สิบหก ปีเริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักสู้ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีครับจากการฝึกกีฬาต่อสู้พื้นถิ่นของฝรั่งเศสที่เรียกว่าซาวาเต้ซึ่งถูกจัดอยู่ในกีฬาแขนงหนึ่งของคิกบ็อกซิ่งที่โรงเรียนสอนคิกบ็อกซิ่งบ้านเกิดครับอเล็กซิสประเดิมแข่งขันระดับอาชีพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยเขาสามารถนำทักษะซาวาเต้เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในกีฬาคิกบ็อกซิ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบจนประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างชื่อเสียงไปทั่วแผ่นดินยุโรปครับจนกวาดแชมป์มาครองได้ทั้งในระดับภูมิภาคและก็การคว้าเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง ไอ เอส เค เอ มาครองในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพร้อมสั่งสมสถิติไร้พ่ายให้กับตัวเองถึง ยี่สิบสอง ไฟต์ติดต่อกันโดยผลงานนี้นะครับจึงทำให้อเล็กซิสเนี่ยเข้ามาพิสูจน์ฝีมือในรายการ ONE และก็สามารถคว้าชัยได้ทันทีในไฟต์เปิดตัวครับอเล็กซิสเนี่ยมีชนะมาโกเมสมาโกเมดอฟครับและก็มาชนะคะแนนริเกียนออเซลนะครับก็ถือว่าโด่งดังในไฟท์ที่ทุบริเกียนนี่แหละจะบอกว่าทุบก็ไม่เชิงนะครับก็มาชนะคะแนนริเกียนในการชิงแชมป์ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบเอ็ดแต่สุดท้ายนะครับล่าสุดได้กลับไปแพ้ให้ริเกียนแล้วนะนะครับก็แชมป์ก็กลับไปเป็นของริเกียนออเซลแต่ความเด่นความดังในไฟท์นั้นถือว่าช็อกโลกเลยทีเดียวครับแฟนหมัดมวยท่านไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของกีฬาหมัดมวยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube สถานีมวยไทยก้าวไปสู่ หนึ่งแสน Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างครับชอบคนไหนเป็นพิเศษในห้าคนนี้ครับอันดับที่สี่ครับเป็นนักชกฝั่ง MMA เขาคนนั้นก็คืออาเดียนลีอาเดียนลีคือดาวเด่นดาวดังตัวใหม่นะครับนักชกลูกครึ่งอเมริกาสิงคโปร์วัย สิบแปด ปีเท่านั้นครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเป็นที่ตั้งเขามาเปิดตัวด้วยการชนะ submission อันโตนิโอ มัมมาเรราครับในศึก ONE หนึ่งหกเจ็ดนะครับที่มีตะวันฉายเจอกับโจเนี่ยแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่ง submission นิโคคอเนโฮครับนักชกจากสหรัฐอเมริกาโดยความที่นามสกุลลีนั่นแหละครับก็เลยทำให้เขาโด่งดังและก็ติดอันดับขึ้นมาตรงนี้ครับในสาย MMA ถือว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเขาคือขุนศึกตระกูลลีหมายเลขสี่ครับที่ตามรอยพี่ชายมาเขาก็เป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นครับเติบโตมาในครอบครัวลีที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวล้วนเป็นนักสู้เริ่มต้นจากเคนลีที่เป็นพ่อนะครับมีดีกรีบราซิเลียนยูยิตสูสายดำและก็คนอื่นๆนะครับที่หลายคนเคยเห็นในรายการ ONE ก็จะมีแองเจล่าลีคริสเตียนลีวิกตอเรียลีครับ อันดับที่สามครับอันดับต่อไปตรงนี้เป็นโยฮัน เอสตูปินานครับนักสู้ในกติกามวยไทยโยฮันอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นครับแล้วก็ด้วยสไตล์การชกที่แพรวๆของเขาติดอันดับมาอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับแม้ว่าจะชกมาเพียงแค่สี่ไฟต์เท่านั้นครับไฟต์แรกเปิดตัวมาชนะน็อกโคอูตะโมโมริต่อด้วยการชนะซานเฟอร์ซายิกมาชนะ ที เค โอ ชอนคลีมาโคแล้วก็ล่าสุดชนะกาซาเดียเอลจามารีครับก็ชนะน็อกมาด้วยอัตราการปิดเกมอยู่ที่ เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือปิดเกมไปสามไฟต์นี่ก็ถือว่าเป็นจอมบู๊สายดีดอีกหนึ่งคนนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจากฝั่งโคลัมเบียครับและโดยสไตล์การชกที่แพรวๆของเขาพร้อมด้วยลีลาความห้าวเป้งจึงทำให้เขาโด่งดังมาในระยะเวลาที่รวดเร็วเลยครับอันดับที่สองครับนักกีฬาดาวเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือนาบิล อานานครับนักชกไทยลูกครึ่งแอลจีเรียเด็กจากค่ายเมดี้ซาตูวัย ยี่สิบ ปีครับนาบิลสั่งสมสถิติชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง ตลอดการชกในวันเขาอาศัยอยู่ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับรู้จักกับศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่ หก ขวบครับเริ่มจากเทควันโดเทควันโดนี่ก็มีคาดสายดำนะครับแล้วก็อายุ สิบเอ็ด ปีเนี่ยเริ่มมาเรียนมวยไทยครับเคยประสบความสำเร็จจากการคว้าเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นนะครับของอิฟมารุ่น สามสิบแปด กิโลแล้วก็รองแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์และก็รุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ด้วยนะครับด้วยรูปร่างช่วงชกที่โดดเด่นแล้วครับแล้วก็มีป๋าดันอย่างเมดี้ซาตูทำให้นาบิลนี่โด่งดังเป็นอย่างมากครับแล้วก็การที่เข้ามาใน ranking นี่ถือเป็นตัวป่วนขยับน้ำหนักจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากที่เขาแพ้ซุปเปอร์เล็กนะครับในไฟต์เปิดตัวหลังจากนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ทุกไฟต์ครับมีชนะนักรบแฟร์เทคชนะเมืองไทยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมชนะกุหลาบดำจตเปียกอุทัยแล้วก็ตบรุ่นพี่นะครับที่อยู่ใน ranking อย่างฟิลิเป้โลโบอย่างหมดจดก่อนจะชนะคะแนนซอลินอูคนเหล็กจากเมียนมาครับถือว่าเป็นนักชกที่ดังสุดๆเลยครับสำหรับปีนี้ส่วนอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่หนึ่งผู้ที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับตัวเองมากที่สุดแล้วก็มีกระแสมากที่สุดนะครับของรายการวันเขาคนนั้นก็คือแชมป์โลกการต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฮฟวีเวทครับเป็นรุ่นที่มีความนิยมมากที่สุดนะครับในรายการวันลุงลุงอูมาคานครับนักชกวัย สามสิบสอง ปีจากเซเนกัลเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรครับล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนอนาโตลีมาลิคินไปนะครับในศึกวันหนึ่งหกเก้าครับโอ้โหเป็นการชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์แต่ลุงลุงนะครับดุดันเหลือเกินความแข็งแกร่งแข็งแรงของเขานี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับน้ำหนักเอาจริงๆนะลุงลุงอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลได้นะครับเป็นรุ่นใหญ่ๆครับ ก็เคยมาเปิดตัวในรายการวันนะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับมีชนะเอเลนเอ็นกาลานีนะครับแล้วก็ไปชนะแพทริกสมิธมีแพ้กิริลกรีนเซนโกนะครับแล้วก็มาชนะ ที เค โอ บาราดกาซาเอฟมาชนะคะแนนจาซูเมียซามูคาเมดอฟนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนมาคัสอาเมดาก่อนที่จะชนะน็อกบูเซอร์เคซับนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดไฟสุดท้ายเป็นการแย่งแชมป์ของทางอานาโตลีมาลิคินมาได้นะครับก็ถือว่าสวยสดงดงามโดยเฉพาะเรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยแข็งจริงๆนะครับสำหรับทางอูมาคานครับและก็มีอันดับต่อมาด้วยนะครับอันดับต่อมาครับถือว่าประกาศกันไปเลยแล้วกันนะครับ ผู้ที่เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับประเภทกติกามวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่ง รวบมาเลยนะครับนั่นก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับของสองสถาบันกีฬาเลยนะครับของสองกติกานะครับเป็นกติกามวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งต้องบอกว่าโหดจริงๆนะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กแล้วก็น่าจะไม่มีใครมาขัดแย้งนะครับตรงนี้เลยซุปเปอร์เล็กคือเบอร์หนึ่งของรายการ ONE ณปัจจุบันนะครับสถิติชนะสิบห้าแพ้หนึ่งนะครับในรายการ ONE แล้วก็ปีนี้ก็ชนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้รวบเข็มขัดมาด้วยแล้วก็มีการชนะทาเคลุที่ว่าดังนักดังหนาเก่งนักเก่งหนาด้วยนะครับถึงประเทศญี่ปุ่นเลยแล้วก็มีการชนะรถถังจิตเมืองนนท์แบบสุดมันมาด้วยครับถือว่าครบเครื่องเลยสำหรับซุปเปอร์เล็กในปีนี้ก็เลยเป็นนักกีฬาดีเด่นของคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยนะครับในขณะที่กติกาปล้ำจับล็อกแล้วก็ MMA ก็จะเป็นของเคสรูโทโลนะครับเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมกติกา MMA และปล้ำจับล็อกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเคสลูโทโรตอนนี้ก็เป็นแชมป์ปล้ำจับล็อกรุ่นไลท์เวทนะครับยังไม่เคยแพ้ใครในรายการ ONE มาก่อนครับชนะแปดแพ้ศูนย์ล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะ submission อาเมดมูตาบามานะครับต้องยอมรับกับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากอเมริกาคนนี้น่าจะเป็นมวยแม่เหล็กอีกหนึ่งตัวแล้วครับที่ ONE นะครับต้องดูแลไว้ให้ดีเลยครับนี่ก็เป็นการจัดอันดับและก็ประกาศรางวัลนักชกดีเด่นของ ONE นะครับการจัดอันดับมาก็เป็นเรื่องของนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงหรือว่าทำให้คนอื่นรู้จักได้มากมายเลยครับมาห้าอันดับแล้วก็มีนักกีฬาดีเด่นในประเภทกีฬานะครับทั้งสี่กีฬาของรายการ ONE ด้วยนี่คือคลิปจัดอันดับนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับสถานีมวยไทยก้าวไปสู่ หนึ่งแสน subscribe ครับแฟนมวยชอบใครมากที่สุดใน top ห้าหรือว่าชอบใครบ้างนะครับในรายการ ONE อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันเข้ามานะครับเจอกันคลิปต่อไปรักมวยชอบมวยเราคือพวกกันครับติดตามมาไว้สถานีมวยไทยเสิร์ฟ Khaomuay เป็นประจำทุกวันนะครับ